นะครับ1 2 3ได้ครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
สินค้าชานชาลาเนี่ยไป DC ทั้งหมด ทีนี้การไป DC เนี่ย มันก็มีหลาย DC ก็เลยทำให้ต้องมีธงบอกว่า ไป DC ที่ไหนนี่ DC ลำพูน
ครับ
อันนี้ก็เป็น DC หาดใหญ่
ครับไอ้นี่ของเซเว่นใช่ไหมครับ
ของเซเว่น แล้วก็ ของแมคโครคือทุก DC อ่ะ
ครับ
ดูกระจายสินค้าให้หมดอันนี้ไปแมคโคร
อ่า
DC วังน้อย
ครับ
อันนี้ไป แมคโคร DC บางนา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แยกตัวนี้บางครั้งสินค้าขึ้นรถไปแล้วเนี่ย แล้วไปผิดจังหวัด
ครับ
ไปผิด DC ทำให้เสียเวลาทำให้เสียโอกาส
อืม ไอ้นี่คือมันมีปัญหามาก่อนแล้วก็ทางทีมงานแก้ปัญหาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องการแก้ปัญหา
อ่าฮะ ครับ
แต่ทีมงานก็ไปดู การใช้วิธีการต่างๆ จากผู้ประกอบการขนส่งรายอื่น
ครับ
แล้วก็ไปเลียนแบบเข้ามา
อืม
ส่วนหนึ่งก็คิดเองส่วนหนึ่งก็ไปเลียนแบบเข้ามาด้วย
ครับ
ก็เลยเกิดเรื่องของการสร้าง
อ่า
ไปโลตัสไปแมคโครไปบิ๊กซี
แล้วป้ายนี่เอาไปปักตรงไหนครับไปเรือน
ไปเซเว่น ปักไว้บนกองสินค้า
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างว่าสินค้ากองนี้จะไป
ครับ
เซเว่น
ชลบุรี
ชลบุรี
ครับ
ก็เอาตัวนี้ไปปักไว้ที่กอง
อือฮึ
ทั้งกองนั้นทั้งพาเลทนั้นก็ไปที่ชลบุรีครับ
ครับ ซึ่งมันพออย่างนี้รถที่ไปเส้นนี้หรือว่ารูทเนี้ยรถคันเนี้ยก็จะรู้ว่าเนี่ยสินค้าของเขาที่จะต้องขึ้นรถ
ครับเขาจะได้ไปได้หมด
ครับ
เพราะมันก็แก้ปัญหาเรื่อง สินค้าไปไม่หมด แต่ถ้ามีธงตัวนี้มันช่วยทำให้สินค้าไปได้ทั้งหมด
ครับ อ่า
ไม่ใช่วิ่งไปถึงที่แล้วต้องเอารถเล็กอีกคันวิ่งตามไปเพิ่มให้อีก
อ่า
นั่นก็คือ ความสูญเสีย
ครับ ส่วนหนึ่งนี่เป็นเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยที่เราทำ cross dock ส่งสินค้าเข้า DC มันปริมาณมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเยอะเพราะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็มีตกหล่นได้
ใช่ครับมันตกหล่น
ไอ้นี่คือวิธีการแก้ปัญหา
ครับ
อ่าฮะ
มันทำให้การทำงานเนี่ย มันถูกต้องมากขึ้น
ครับ
ถูกต้องดีขึ้น
อ่าฮะ
เพราะสินค้าที่มาก็ อาจจะมาเป็นพาเลทแบบนี้
ครับ
พอมาเป็นพาเลทแบบนี้เนี่ยมันก็เลย บางทีจ่ายผิดที่
ครับ
แล้วก็ไปผิดที่
อืม
ธงตัวนี้ดีมากเลยแก้ปัญหาได้เกือบ 100% เลย
ครับ แล้วอย่างนี้คนที่ปักธงคือใครครับ คือเวลาของมาใครเป็นคนปัก
คนที่จั บสินค้าเข้าล็อก
ครับ
เข้า location
อ่า
ถ้าไป location ไหนคนที่จับสินค้า อ๋อพูดผิด สินค้าตัวนี้
ครับ
ธงตัวนี้จะถูกปักตั้งแต่ตอนรับเข้ามา
ครับ
เพราะตรวจเช็คแล้วรู้ว่าพาเลทนี้จะไป DC ไหนก็เอาธงนี้ไปปักไว้
อ่า ครับ
แล้วเวลาจับพาเลทสินค้าเข้า location ก็จะได้เข้าไม่ผิด
ครับ ครับ โอเคครับ